ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่110อนุพันธ์มาเผชิญหน้ากับอนุรักษ์ถามว่าทำไมถึงแต่งงานกับโกโมริกาในเมื่อรักเปรนาอนุรักษ์ปฏิเสธไม่ได้มีความรู้สึกใดกับเปรนาอนุพันธ์โกรธตะโกนถึงเหตุผลแต่ในที่สุดอนุพันธ์ก็เดาได้ว่าอนุรักษ์ทำไปเพื่อรักษาสำนักพิมพ์และบ้านของเปรนาเอาไว้อนุรักษ์มีน้ำตาสารภาพว่าโกโมริกามีเอกสารทางกฎหมายของบ้านเปรนาบ้านหลังนี้มีความทรงจำของราเชสเขาจะทำทุกอย่างเพื่อความสุขของเปรนาแม้ว่าเขาจะต้องทำลายตัวเองก็ตามเขาต้องทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อและปกป้องเปรนาและครอบครัวเธอเขาต้องการสร้างความเกลียดชังในใจของเปรนาเพราะนั่นจะทำให้เธอก้าวต่อไปได้ง่ายขึ้นอนุพันธ์บอกอย่าทำให้เปรนาเสียใจอนุรักษ์บอกนั่นเป็นทางออกเดียวอนุรักษ์เดินลงไปชั้นล่างช่างภาพขอให้เขาถ่ายรูปคู่กับโกโมริกาฝ่ายเปรนานั่งรถมาที่บ้านบาสุการจราจรติดขัดจึงวิ่งมาจนถึงหน้าบ้านจนเธอล้มลงได้รับบาดเจ็บขณะที่อนุรักษ์โกโมริกากำลังจะแลกแหวนกันเปรนาเข้ามาตะโกนสั่งให้หยุดอนุรักษ์ดีใจเดินออกมาตรงหน้าเปรนาเดินเข้ามาและมองหน้าเขาเธอรู้สึกใจสลายถามอนุรักษ์ว่าเขาโกรธเธอเรื่องอะไรหรือเปล่าเธอยกมือขอโทษเขาแต่เขาไม่พูดอะไรเปรนาตั้งคำถามถึงความรักที่เขามีต่อเธอเปรนาร้องไห้จับใบหน้าของอนุรักษ์โกโมริกาแสดงความเป็นเจ้าของเปรนาก็ผลักมือของโกโมริกาออกจากแขนของอนุรักษ์เปรนาขอร้องต่อหน้าเขาสารภาพรักแท้กับเขาเธอแย่งแหวนจากมือของเขาเปรนาจับมือเขาสัญญาว่าพวกเขาทั้งคู่จะร่วมกันโน้มน้าวใจโมหินีทั้งคู่จะต่อสู้เพื่อความรักเปรนาทำให้อนุรักษ์รำลึกถึงคำสัญญาแห่งความรักของพวกเขาโกโมริกาก็ทำหน้าตาเยาะเย้ยไปมาโมหินีโกรธเปรนาอย่างรุนแรงและขอโทษชูเบสำหรับพฤติกรรมของเปรนาโมหินีโจมตีเปรนาและขอให้อนุรักษ์หยุดเธอในที่สุดโมหินีก็ลากเปรนาออกไปอนุรักษ์หยุดโมหินีบอกแม่ว่าเขาต้องการเปรนาเปรนายิ้มอนุรักษ์ก้าวมาหาเธอคิดว่าแม้เปรนาจะต้องเผชิญอะไรก็ตามนี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะได้รับความเกลียดชังจากเธออนุรักษ์ให้เปรนาสวมแหวนขณะที่เปรนายิ้มแต่แล้วเขาก็บอกว่าแหวนนี้ไม่เหมาะกับเธอแหวนวงนี้สำหรับโกโมริกาไม่ใช่เธออนุรักษ์ขอโทษโมหินี เขาเริ่มพูดจาหยาบคายใส่เปรนาอย่างรุนแรงต่อหน้าทุกคน เขาเรียกเธอว่าสาวน้อยชนชั้นกลางผู้น่าสงสาร เป็นนักขุดทองผู้โลภมาก อนุรักษ์แนะนำตัวเขาว่าเขาคืออนุรักษ์บาสุ ขณะที่เปรนาเป็นเพียงคนรับใช้ที่ทำงานในออฟฟิศของเขา อนุรักษ์แนะนำคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบเขาคือโกโมริกา เปรนาร้องไห้สะอึกสะอื้น อนุรักษ์บอก เปรนาก็ตอบตกลงแต่งงานกับนาวินก็เพราะเงินเหมือนกัน เปรนาตบหน้าอนุรักษ์อย่างโกรธจัดทุกคนตกใจ โมหินีตะโกนใส่เปรนา ขณะที่อนุรักษ์รู้สึกเจ็บปวดที่สุดที่จะต้องทำแบบนี้ ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 111 อนุรักษ์ดูถูกเปรนาทำร้ายความรักของเธอ เปรนาตบหน้า พลางคิดถึงการทรยศและคำพูดแย่ๆที่เขามีต่อเธอ อนุรักษ์ยืนนิ่ง เปรนาระเบิดความโกรธใส่อนุรักษ์ เปรนาอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าไม่ว่าเขาจะร้องขอความรักมากแค่ไหน หรือดิ้นรนเพื่อให้ได้มาซึ่งความรักที่แท้จริง เขาจะไม่มีวันได้ความรักที่แท้จริงตามต้องการ เปรนาระเบิดความเกลียดชังที่มีต่ออนุรักษ์ เธอหันหลังเดินหนี เธอลื่นล้มขณะที่อนุรักษ์กำลังจะกอดเธอ เปรนาห้ามเขาไว้เตือนว่าเขาจะคิดถึงรักแท้ในชีวิตเสมอ ในขณะที่เธอออกจากคฤหาสน์บาสุด้วยความโกรธอย่างรุนแรง อนุรักษ์ร้องไห้ออกมา เปรนาหวนคิดถึงคำพูดของอนุรักษ์ ขณะที่อนุรักษ์ก็หวนคิดถึงความเกลียดชังของเปรนาที่เขาได้สร้างความเกลียดชังให้เปรนาแล้ว และตอนนี้เขาต้องการให้เปรนาลืมเขาไป เปรนาร้องไห้สึกสะอื้น ต่อมาเธอเช็ดน้ำตาห้ามตัวเองไม่ให้ร้องไห้อีก โมฮินีเนวีโกโมริกาเข้ามาปลอบอนุรักษ์ที่ห้องนอน โมฮินีเนวีพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับเปรนา โกโมริกาขัดจังหวะขอพื้นที่ส่วนตัวกับอนุรักษ์ เมื่อโมฮินีกับเนวีผละออกไป โกโมริกาปลอบใจอนุรักษ์และพูดจาไม่ดีใส่เปรนา เธอจะหักมือทุกคนที่กล้าตบหน้าเขา อนุรักษ์บิดไพล่มือโกโมริกาด้วยความโกรธอย่างรุนแรงและเตือนเธอให้อยู่ห่างจากเปรนา อย่าได้คิดพยายามทำร้ายเปรนา ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ไว้ชีวิตเธอและจะยกเลิกข้อตกลงระหว่างพวกเขา เธอสะบัดมือออก อนุรักษ์สารภาพรักแท้ที่เขามีต่อเปรนา โกโมริกาบอกสักวันหนึ่งเขาจะหันกลับมารักเธอและเธอจะเฝ้ารอวันนั้น อนุรักษ์ปฏิเสธบอกเขารักเพียงเปรนาเท่านั้นไม่เคยที่จะรักโกโมริกามาก่อนและจะไม่มีวันรักไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามอนุรักษ์ผละไปด้วยความโกรธโกโมริกามองตามสัญญากับตัวเองว่าจะทำให้อนุรักษ์ตกหลุมรักเธอให้ได้ไม่ว่าเขาจะปฏิเสธมากน้อยแค่ไหนก็ตามเพราะเธอชอบความท้าทายและเธอจะเอาชนะความท้าทายนี้อนุรักษ์เข้ามาในห้องอนุพันธ์เปิดเผยกับอนุรักษ์ว่าเขายังควบคุมตัวเองไม่ได้ที่จะให้มายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของอนุรักษ์ได้อนุพันธ์จะเปิดเผยความจริงให้เปรนาฟังอนุรักษ์ตามมายับยั้งร้องไห้และห้ามให้อนุพันธ์เปิดเผยอะไรกับเปรนาขณะที่อนุพันธ์ทำให้อนุรักษ์ตระหนักถึงความผิดพลาดและความอยุติธรรมที่เขากระทำต่อคนรักของเขาอนุรักษ์ปฏิเสธที่จะถอยกลับฝ่ายเปรนากลับมาถึงบ้านเธอร้องไห้อย่างหนักต่อหน้าชิวานีเล่าถึงการถูกดูถูกจากอนุรักษ์และเรียกเธอว่าคนรับใช้เปรนาเสียใจมากวีนาได้ยินเข้ามาตบหน้าเปรนาทำให้ชิวานีตกใจวีนาดูเปรนาที่ตกหลุมรักอนุรักษ์ตระกูลที่ทั้งเจ้าเล่ห์และเห็นแก่ตัววีนาทำให้เปรนาตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเองพร้อมกับกระตุ้นให้ลืมอนุรักษ์และก้าวต่อไปในชีวิตแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากแต่ก็ต้องทำเช้าวันรุ่งขึ้นวีนาเห็นเปรนานอนหลับอยู่ที่พื้นเธอเพิกเฉยและออกไปข้างนอกทำเป็นตะโกนเรียกเปรนาให้ตื่นเปรนาได้ยินเสียงรีบขึ้นไปนอนบนเตียงทำทีว่าเพิ่งตื่นต่อมาชิวานีถามวีนาว่าทำไมแม่ถึงได้เข้มงวดกับเปรนานักวีนาสารภาพว่าต้องการจะให้เปรนาเข้มแข็งขึ้นและลืมอนุรักษ์ไปต่อมาวีนาเข้าไปปลอบประโลมเปรนาที่เตียงขอให้หยุดหลั่งน้ำตาให้กับอนุรักษ์บอกว่าเธอจะสอนให้เปรนาใช้ชีวิตโดยไม่มีอนุรักษ์ในขณะที่อนุรักษ์กับโกโมริกาก็ได้แลกแหวนมั่นกัน ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 112 วีนาปลอบประโลมเปรนาโกโมริกามาหาเปรนาสุมานขึ้นมาบอกวีนาและเปรนาลงไปข้างล่างโกโมริกานั่งรอที่โซฟาคิดถึงคำขู่ของอนุรักษ์ที่สวมกอดเธอและขู่จะยกเลิกงานแต่งหากไม่คืนทรัพย์สินให้เปรนาและเมื่อเปรนาวีนาลงมาโกโมริกาเล่าว่าอนุรักษ์ขอให้เธอมามอบเอกสารบ้านตัวจริงให้อ้างว่านาวินเป็นคนที่ให้ทรัพย์สินแก่เธอเพราะเขาต้องการเงินและเธออยากจะให้ชิวานีคืนคดีปล่อยน้องชายเธอออกจากคุกเพื่อที่เขาจะได้ไปร่วมงานแต่งของเธอ เปรนาและวีนาไม่รับข้อเสนอโกโมริกาเยาะเย้ยที่พวกเขาเคารพตัวเองทั้งที่จะไม่มีที่ซุกหัวนอนเชิญให้พวกเขาออกไปจากบ้านชิวานียอมตัดสินใจปล่อยโรนิตน้องชายของอีกฝ่ายเป็นอิสระเปรนาและวีนาดุชิวานีแต่ชิวานีบอกว่าบ้านหลังนี้มีความหมายมากกว่าสิ่งใดโกโมริกาชื่นชมการกระทำของชิวานีเปรนาและวีนาโกรธชิวานีโกโมริกาเยาะเย้ยและผละไปเปรนาตบหน้าชิวานีชิวานีบอกสิ่งที่เธอทำลงไปนั้นเธอทำไปเพื่อจะปกป้องบ้านของพวกเขาเปรนาและวีนาสวมกอดชิวานีพิธีกรรมฮันดีของอนุรักษ์กำลังดำเนินไปเนวีทาปูโมหินีต่างทาขมิ้นให้อนุรักษ์ทีละคนขณะที่อนุรักษ์นั่งหลงอยู่ในความคิดถึงเปรนาโมหินีขัดจังหวะความคิดถึงของอนุรักษ์เนวีขอให้มิชกาทาฮันดีให้อนุรักษ์มิชกาเข้ามาถามอนุรักษ์เกี่ยวกับชะตากรรมของพวกเขาที่มักจะเป็นไปในทางตรงกันข้ามอนุรักษ์เห็นด้วยจากนั้นเขาก็จินตนาการถึงเปรนาแทนมิชกาอนุรักษ์จินตนาการว่าเปรนาทาฮันดีให้เขาเขายิ้มขณะที่เปรนาสวมกอดแต่จินตนาการเขาก็สิ้นสุดลงเมื่อโกโมริกาทาฮันดีให้เขาโกโมริกาเล่าให้ฟังว่าเธอคืนเอกสารบ้านให้วีนาและเปรนาอย่างไรโกโมริกายุยงให้อนุรักษ์ต่อต้านเปรนาบอกว่าวีนาและเปรนาเปลี่ยนทัศนคติเมื่อรู้ว่าเธอมีเอกสารพวกเขาเป็นชนชั้นกลางที่โลภมากอนุรักษ์ลุกขึ้นตามโกโมริกาพูดปกป้องบ้านหลังของเปรนาที่มีความสำคัญต่อพวกเขาบาทหลวงประกาศการแต่งงานของอนุรักษ์และโกโมริกาจะเกิดขึ้นในอีก3 วัน 3 วันต่อมาอนุพันธ์มาพบเปรนาชิวานีขัดขวางไม่ให้เขาพบเปรนาชิวานีตำหนิตัวเองจนเปรนาไม่ยอมกินอะไรมา3 วันเพราะอนุรักษ์ทรยศต่อเปรนาอนุพันธ์บอกวันนี้เป็นงานแต่งงานของอนุรักษ์กับโกโมริกาเขาจะมาคุยกับเปรนาเปรนาลงมาได้ยินจึงรีบวิ่งกลับห้องอนุพันธ์ตามมาตะโกนเรียกทุบประตูจนได้เผชิญหน้ากับเปรนาขอให้เธอนั้นฟังเขาสักครั้งและไปยุติงานแต่งงานโมยนีที่กำลังจัดเตรียมงานแต่งงานโรนิเข้ามามิสกาสวมกอดเขาสปอยล่วงหน้าต่อหน้าเปรนาตัดสินใจไปพร้อมกับคำสาปโกโมริกาบอกมิชกาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตของอนุรักษ์จะเริ่มต้นที่เธอและจบลงที่เธอเท่านั้น